หรือเครื่องเลย
บอกว่าเสียงจะไม่หาย
ไม่น่าหายมันปรับ เขาปรับเสียงให้เองแบบดังสุดอะดังลั่นอะ เดี๋ยวลองดู ไม่รู้ว่าจะเสียงนี้ไหม
ยกมือขึ้นมาสิใครที่จะไทยดูฟัวอยากรู้
เดี๋ยวเทสระบบดู
สตรีที่เราเล่นไม่มีใครมาโชว์โลใจมันคงแน่แนวเราโชว์เข้าไปถึงคอ
เราต้องสลับตัวเล่นบ้าง
ไม่ใช่ผมกิน สุดปลายจับแจ๊บันที่
แบนวอลนอยแบนวอลนอย
ซึ่งจังหวะระวังที่เริ่ม
แบน
พวกเราไม่
แบน
ไม่เลยกับแพ้ มันในกันเป็นสเปกับนก
สูตรเลียวม้าอาเลน
ใครมาลองรวยคู่ ให้มันรับแล้วแพรมพอต้องมันนานชัวร์ ที่ไม่รู้ต้องมาเจอแกปูตัว
เอาก็คุณกดขอมาผมก็กดให้อะ เอาตัวอะไรดีอะ แต่ไม่เอาเลียวม้านะ ต้องสลับ เออรอซ้ำแล้วดิ
มันไม่เคยเท้าจะลอง
เอาอะไรก็ได้
สตรีที่เดาไม่คนนี้ไม่มีบังคับ
ลูบูลูบู
ตัวเองไม่มีเชื่อมาบังคับ ยึดไว้นี่ไรเพื่อเป็นสิ่ง
ฟันเหลืองเครื่องสี
ปกป้องเสียงขึ้นมาพวกไทยเราฟัวคอยยับ
ไอ้ตังปะกังกังคูวี นี่ส่ง888เนี่ย888เฮ้ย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  ไม่ใช่54ไม่ใช่54 888 8888
สตรีที่เดินได้ทุกเอกไม่มีบังคับ เป็นตัวของตัวเองไม่มีเชื่อมาบังคับ ยึดไฟนี่ไรเพราะเป็นสิ่งที่รัก พอเสียงขึ้นมา Potato ฟัวคุย
กองไว้ตรงนั้น ไม่เป็นไรหรอกฟันเหลืองคือสีกา ตัดต่อคลิปแต่ตัดต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพิ่งหัด
ไม่เป็นไร
ไม่ได้พิมพ์ปล่อยไปเถอะ
Potato มาเคยท้าจะลอง
มา นิดหน่อยนิดหน่อย ไม่มีเสียงรบกวน
สตรีที่เดินไม่คนเอฟไม่มีบังคับ เป็นตัวของตัวเองไม่มีชื่อมาบังคับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอ้ยมันมาเวทผมช่วยด
ยึดไว้ไม่ไหว ลองสิ่งทำไม potato four ขยับ
้วย
ขยับ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว เมื่อกี้สุดเลยมายังเลยก็ ปาไปเรื่อยๆ ผมฟาร์มอยู่ดีเรา warp อะเรา warp ไปเลสเฉยเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์น้ำอะ อ๋อ ที่กูอีเบ
ยกมือขึ้นมาสิใครที่ potato four อยากรู้แท้พวกเราเก็บที่คอ
จิกะ
สตรีที่เรา
โอ้ยเอา
ไม่มีใครมาโชว์โลใจมันคงแน่แน่เราจะเข้าไปถึงคอ Potato firm บอกเลยไม่ใช่ของกิน สตรีจะ มันเห็น สิ่งที่เรา
อ๋อก็
น้องยายถึงพวกเราไม่เจ็มไม่เลยก็แพรวจะเป็น มันในกันเฟ้งสิเพกับนกอยู่บนหัวถึงพอได้ไปใคร
มึงจะไปตายกันทำไม
ให้มัน
มันเวทผมเลยเห็นไหม
ชัวใครที่ไม่รู้ต้องมาเจอกับตัว
เอ้ย จะตายจะตาย
Potato five พวกเราสุด hardcore
ไม่ทำอะไรนอกจากการโยนผมอะ
มันไม่ค่อยไขว้เท้าจะลอง สตรีที่ดาวไม่
เฮ้ยมันมาแล้วไอเตว่าไงไอเตเอาไง
ตัวของตัวเองไม่มีเชื่อมาบังคับ
ต้องถ่ายไอเตบ้าง ดูช็อตนี้นะครับ
ไฟไม่ไหวกลัวเป็นสิ่งที่รัก
ไอเต ไอเต
เสียงขึ้นมา Potato four
น้องเต้นะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยได้ไหม อุ้ยเฮ้ยอุ้ยมาจากไหน เฮ้ยโอ้โหพลาดไปนะเดี๋ยวฟาร์มก่อน ฟาร์มไปเรื่อย โอ้ยดี เอ้าแล้วตายเอง ตายเองไหมเฮ้ย ยังไหว ยังไหวเอ้า ตายแล้ว ตายแล้ว
สตรีที่เดินได้คนเอกไม่มีบังคับ
โอ้ย
เป็นตัวของตัวเองไม่มีเชื่อมาบังคับ
ตายแล้ว
ไฟมีไรเพราะเป็นสิ่งที่รับ
เสียงเบาแท้
เสียงขึ้นมา Potato four ขยับ
จีมังกรก่อน จีมังกรก่อน ตีมังกรก่อน ตีมังกรก่อน มังกรตายแล้วศัตรูจะปล่อยไปยังเลนกลาง มา ไปเรื่อย ไปเรื่อยเฮ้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 ย เฮ้ยไม่ได้แล้ว ช่วยผมด้วย จะไม่รอดแล้ว
พวกเราสุด hardcore
โอ้ โห
Potato 5 4 มาใครใครท้าทดลอง Potato 5 4 พวกเราสุด hardcore Potato 5 4 มาใครใครท้าทดลอง
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาไง ตาย
ที่เดินมาคุณเอกไม่มีบังคับ เป็นตัวของตัวเองไม่มีเชื่อมาบังคับ
โอ้ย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 เออ
ไว้ไม่ไหว
มาเว้ย
เป็นสิ่งที่รัก เป็นสิ่งที่มา
มาดิ
ขยับ
ซ่ามากว่ะ อืมอืม ติ้ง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 ทำให้เฟกเอง ติ้งติ้งติ้ง ติ้ง ติ้ง ติ้งโอ้ยอะไรนะ เออ เอ้ยตายไอเต้ช่วยด้วยไอเต้ ไม่นะจะขาดใจตายอยู่แล้วจะขาดใจตายอยู่แล้ว โอ้ ซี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 ไปแล้วมั้ง โอ้ผมตานี้ผมไม่ดีว่ะตานี้ผมไม่เอาลงนะเดี๋ยว ลบก่อนเลยตานี้ไม่เอาลงเพราะว่าเล่นไม่ดี ไม่ก็คือเราต้องแบบดีตลอดทั้งเกมไงถึงมันจะเอาลงได้จะได้แอคไง
Yes! ใครมาลองรวยคู่ ให้ลับแล้วแพมโทต้มนานๆจนชัว
เดี๋ยวไม่รู้จะได้ดาวเปล่าเกมนี้ฟอร์มตกจัด
ตัว Potato 5 4 พวกเราสุด hardcore Potato 5 4
เรียกรวมก็ต้องรวมแต่ผมไม่รวมอ่ะมีอะไรไหม
สตรีที่ดาวไรคนเอกไม่มีบังคับ เป็นตัวของตัวเองไม่มี
บีกับเปเอาทารอน
บังคับ
โอ้เชีย
กินไวบ์นี้ไร
โอ้ชู
เป็นสิ่งที่รัก เสียงขึ้นมา
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วนะมันขึ้นไปแล้วถอยได้เลย มันขึ้นไปแล้วนะมันขึ้นไปแล้วนะ ศัตรู โอ้ย บอกไม่เชื่อ อุ้ยโดนตีฟรี
สตรีที่เดินได้คุณเอกไม่มีบังคับ เป็นตัวของตัวเองไม่มีเชื่อมาบังคับ
เออ
ยึดไฟมีไรเพราะเป็นสิ่งที่รัก
เออ
ต้องเสียงขึ้นมา Potato ฟัวขยับ
เออความสุขเหมือนกันว่ะ ลองฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับผม อือ ติ๊งทำเอฟเฟกต์ติ๊ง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 โอเค เออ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  เออเอออ้าว ไปกันละ 1 2 3 4 5 6เออ โดนขโมยไปหมดเลยอุ้ยเตตีด้วยเหรอ สวยหรือเปล่า โอ้ no โอ้ no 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 เฮ้ย จังหวะนี้แหละ เปิดพลัง
สตรีที่เดินไว้คุณเอกไม่มีบังคับ เป็นตัวของตัว
เปิดพลัง
ไม่มีเชื่อมาบังคับ ยึดไว้
มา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 
เพราะเป็นสิ่งที่รัก
เฮ้ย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 
ลงเสียงธรรมา Potato ฟัวขยับ
สวย
ขยับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ต้องเอาคืนละ วิ่งไม่ได้ เอาตีอยู่วะตีได้อยู่วะ เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย มาผมมาช่วยตีแล้วผมมาช่วยตีแล้ว มาช่วยตีแล้ว โอเคครับ เอาไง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 
ใครที่
เกือบตาย
อยากรู้แต่พวกเราต้องเชฟทีละค
เมดมันตายแล้วน่าจะไหวอยู่เพราะเมดมันตาย
ใจมันคงแน่แนวเราโจเข้าไปถึงคอ
ไงเนี่ยเฮ้ย กระโดดเลยเออ ตีตีตีเออ ตี ไม่ถอยก่อนถอยก่อน น่าจะพอแล้วล่ะน่าจะพอควรแล้วล่ะ น่าจะพอเหมาะพอเจาะละ แตก เฮ้ยบูมันน่าเอา ก็จัดเลย ขโมยป่า
Five four พวกเราสุด hardcore
โอ้ย
Five four มาไขว้ไขว้เท้าจะลอง
เออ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 
สตรีที่ดาวไรคนเอกไม่มีบังคับ เป็นตัวของตัวเองไม่มีเชื่อมาบังคับ ยึด vibe นี้ไร
เดี๋ยวก่อนดิ
ที่รัก ต้องเสียงขึ้นมา Potato four ขยับ
เออเออเออ เออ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  เออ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  เออ เออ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  เออ ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่เอาจังหวะนี้ดูช็อตนี้
สตรีที่เดินได้คุณเอกไม่มีบังคับ
เอา เอาไง ช็อตนี้เอาไง
เป็นตัวของตัวเอง
เนี่ย
มาบังคับ ยึด vibe นี้ไรเพราะเป็นสิ่งที่รับ ต้องเสียงขึ้นมา Potato four ขยับ
คลิกซี่เหรอคลิกซี่เหรอ คลิกซี่เหรอ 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 เอาไงฮะลูบูนะรู้จักไหม โอ้ ลูบูไงลูบูไง ลูบูไงฮะ
Check this vibe.
เออ ไปตีไปตีไปทำไปทำไป เฮ้ย ไม่ได้
Potato five four พวกเราสุด hardcore Potato five four มาใครค่อยท้าจะลอง
อุ้ยยืนอย่างนั้น เอาดิเอาดิเอาดิ
Five four พวกเราสุด hardcore
ผมยืนอย่างนั้นเลยหุ้ย
Potato five
เฮ้ยจบได้
มาใครค่อยท้า
จบได้เพื่อนจบได้
Potato
ตีไปดิตีอย่าหยุด ตีอย่าหยุดเออ ตอนนี้ผมก็เล่นดีนะเก็บไว้เก็บไว้แล้วกันแล้วก็อีกตานะ
ไม่บังคับ เป็นตัวของตัวเองไม่มีชื่อมาบังคับ หยุด vibe ไม่ไหวเพราะเป็นสิ่งที่รัก ลงสิ่งทำไม Potato four ขยับ ขยับ